สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ <coughs> มาอัปเดตอาการนะคะ ผลออกแล้วนั้น <coughs> พี่เพลนะคะ แล้วก็พี่เอ แล้วก็พี่นุชซี่ <coughs> ก็คือไอแท้ ติดโควิดนะคะ แต่ว่าหนูอ่ะบ่ได้ติด ติดแค่สามคน รวมไอบิ๊กเป็นสี่ แต่ว่ามื้ออื่นหมอก็สิมาตรวจใหม่จ้าว่าเป็นบ่ ว่าแบบ เพราะว่าบางคนก็แบบมีไข้ มีไอ เจ็บคอ ก็เลยสิมาตรวจมื้ออื่นอีกรอบหนึ่งนะคะ มาลุ้นกันว่าไผสิเป็นบ่ แต่ว่าก็ขอให้ไม่เป็น แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ หนักใจ หนักใจ <coughs> แต่พี่เอกับพี่นุชซี่เป็นติด <coughs> แล้วก็พี่เพล แต่พี่เพลน่ะบ่มีอาการอิหยังปานใดจ้ะ เห็นซื่อๆ อยู่ แต่หนูนี่ติ <laughs> นึกว่าจะเป็น แต่ว่าก็บ่เป็น เดินออกไปรับแดดนะคะ เพื่อสิได้แบบ อิหยังละ ฆ่าเชื้ออะไรก็ว่าไป
ส่วนตัวนุชบอก นุชที่มีอาการ คือเริ่มแรกอะ ที่ตรวจสองครั้งเนาะ คือวันที่ 1 ตรวจ วันที่ 1 ตรวจแล้ว มันไม่เจอนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาล
หนูก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
อัปเดตอาการพี่นุชซี่ว่าพี่นุชซี่ติดโควิดนะคะ
ติดแล้ว <laughs> น้ำตาลก็ระวังนะเนี่ย น้ำตาลไอแล้วนี่
แต่ว่าอันนั้นไง มื้อที่ว่าเฮากลับมาจากรถตู้นะ เอ้ย เฮากลับมาจาก
เรากลับมาแล้วก็ตรวจไม่เจอเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเจอเลยนะ
ไม่มีใครเจอเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เฮาก็เลยมาตรวจอีกวันที่ 3
เดินออกไปไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อแบบว่าเซฟเจ้าของไว้เนาะ อยู่แต่บริเวณหน้าบ้าน ต้องไปออฟฟิศก็บ่ได้ กันไว้จั่งซี้เนาะ เพราะพี่เอก็อยู่ออฟฟิศ ตื่นเต้น <coughs> ร้อนแดดมากทุกคน แต่ว่าอันแม่ๆ เขาก็ทักมาว่า เดินแบบว่า เดินตากแดดมันสิแบบว่าเฮ็ดให้แบบว่าฆ่าเชื้อโรคบ่ แม่นบ่ แต่ว่าแดดแบบร้อนมาก อันนี้มันเที่ยงแล้วเด้ โอ้ย พวกพี่วินเนอร์ พี่แคมนะคะ เราห้ามไปใกล้นะคะ กันไว้ก่อน อ๋อ <coughs> ใช่ แต่ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เซฟเจ้าของให้ดีที่สุด หนูเซฟเจ้าของดีที่สุดเลยจ้ะ แบบว่าใส่แมส กินยาคือกินยาตลอดเวลา กินยาตลอดเวลา แบบว่าบ่แม่นว่ากินตลอดเวลาหรอกกินหลังอาหาร แล้วก็กินหลายอย่างนะคะ น่าจะแบบเมื่อคืนนี้ก็ตรวจไข้ แต่ว่าก็มีไข้ 37 นะคะ กะนึกว่ามันสิเป็นอิหยัง คือตื่นเช้ามา แม่แอนบอกปลุกให้ตื่นว่า รายชื่อออกแล้ว แล้วบัดทีนี้หนูตกใจว่าแบบ <coughs> โอ๊ย หนูตกใจว่าสิมีเจ้าของบ่ สรุปนะคะ แม่ปออ่านชื่อก็ไม่มีหนูแบบดีใจมาก โอ้ย จะฮ้องไห้ แบบพี่บิ๊กกับพี่แพรวก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แบบโอ้ย แต่บักหลายมื้ออาจสิจะเป็นเดือนแหละ หนูคิดว่า น่าจะเป็นเดือนนะคะ แต่ว่าเชื้อในร่างกายน่ะน้อย บ่หลาย แต่ของอ้ายบิ๊กน่ะ <coughs> หนูน่ะ มีอาการแบบว่า หนูคิดว่าหนูนี่สิเป็น คิดไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อวานว่า จั่งใดนี่ หนูก็เป็นคือเก่า เพราะว่าหนูก็อยู่กับพี่บิ๊กพี่แพรวจั่งซี้เนาะ หนูก็คิดว่าหนูน่ะ จั่งใดก็เป็น ตื่นเช้าขึ้นมาก็คือเตรียมใจไว้แล้วว่าผู้ใดเจ้าของต้องเป็นแน่นอน ตอนนั้น <coughs> รายชื่อออกมา แต่ว่ายังบ่รู้ว่าไผติดหรือบ่ติด หนูน่ะสิไปเตรียมของแล้ว เพราะนึกว่าเจ้าของสิเป็น แม่ปอก็เลยอ่านชื่อหนู <coughs> ผลก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือผล ซึ่งมีพนักงานมาส่งของเนาะ ซึ่งหนูอะบ่เป็น ดีใจอะ แต่ว่าจะตรวจอีกพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น โอ๊ยโอ๊ย คิดอะไรแบบนี้ คือก็คิดว่า คันเป็นก็เป็นนะ แล้วก็รักษา <laughs> แต่ว่าก็ขอให้เจ้าของบ่เป็น เพราะว่าเป็นแบบ มันก็เสียเวลาชีวิตทั้งร่างกายก็แบบทรุดอิหยังแบบนี้ คันถามว่าอยากเป็นบ่ <laughs> บ่มีไผอยากเป็นดอกจ้า แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็รักษา แต่ว่าน่าจะแบบ <coughs> บ่รุนแรงดอกจ้า เพราะว่าพี่นนท์ก็เป็นแล้ว ในทีมงานนี่ก็คือเป็นห้าคนแล้ว ในทีมงานนี่เป็นห้าคนก็คือจะมี ห้าคนนี้จะมีพี่นนท์ แล้วก็พี่นุชซี่ พี่เอ พี่แพรว ไอ้บิ๊ก ก็คือแบบ เอาทั้งแบบ <coughs> ตัวหลักๆ ไปเลย พี่แพรว ไอ้บิ๊กนี่เป็น แล้วก็พี่นุชซี่กับพี่เอ โอ้ย หนูนี่แบบดีใจที่เจ้าของบ่เป็น เพราะว่าสิ้นหวังละ คิดว่าเจ้าของน่ะเป็นแน่นอน 100% จั่งซี้ คิดว่าเจ้าของเป็นแน่นอน แต่ว่าบ่เป็น หนูก็แบบ คือตกใจแล้วก็ดีใจ ดีใจแบบว่าฮ้องลั่นบ้านเลยแบบ โอ้ย บ่เป็นเว้ย แบบดีใจมาก พี่แพรวก็เป็น แต่ขอให้พี่แพรวกับพี่บิ๊กนะคะ แบบหายเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะคะ ไม่เป็นไร ส่งกำลังใจให้พี่บิ๊ก พี่แพรว พี่เอ พี่นุชซี่นะคะ ก็คือสิบ่เป็นหยังหนักดอก ก็คือแบบไปรักษาตัวซื่อๆ อย่างแบบนี้ รักษาตัวแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ น่าจะแบบบ่เป็นหยังหลาย ก็ขอให้พี่บิ๊ก พี่แพรว พี่เอ พี่นุชซี่ <coughs> ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ขอให้หายเร็วๆ นะคะ ส่วนหนู ส่วนอยู่บ้านใหญ่บอกก็จะมีแม่แอน หนู แม่ปอ <coughs> โอ้ย บ้านใหญ่ก็สิมีแม่แอน หนู แม่ปอนะคะ ที่อยู่นำกัน แต่ว่าแม่ยุ้ยนี่ก็บ่ติด ไปตรวจแล้วแปดคน ติดสี่ บ่ติดสี่ ก็คือแม่ยุ้ยนี่บ่เป็นละ หนูบ่เป็น พ่อต้อมบ่เป็น แม่ปอบ่เป็น แต่ว่านอกนั้นเป็นทุกคนนะคะ เพราะว่าเราตรวจ เพราะว่าเราตรวจแหละ เพราะว่ามันใกล้ชิดทุกคนนะคะ เพราะว่าใกล้ชิดกันนะทุกคนเลย เพราะว่าตรวจหนู เพราะว่าหนูอะอยู่เทิงบ้านนำ แต่ตอนนั้นหนูไม่มีอาการอิหยังดอกเด้อ แต่พอแบบอีกแป๊บหนึ่งมา ก็คือเป็น <coughs> ก็คือแบบตกใจนั่นละ บ่อยากให้แบบไผเป็นในวงเฮา คือมันเสียทั้งงาน เสียทั้งแบบไลฟ์สด แบบ FC ก็ถ้าเบิ่ง แบบอยากเบิ่ง แต่ว่ามันก็นั่นแหละจ้ะ เป็นแล้วก็รักษาแล้วก็หายนะคะ ไม่เป็นไร FC ทุกคนก็ยังให้กำลังใจแล้วก็ <coughs> รอ ขอบคุณแม่ๆ ที่ฝากช่างน้อยซื้ออาหารแนวกิน ยา หรือว่าขนมนมเนยอิหยัง ซื้อมาให้นะคะ แบบว่าฝากช่างน้อยให้ช่างน้อยซื้อมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือว่าขนมหรือว่าอิหยังก็ตาม ยานะคะ ยาจากแม่เดือนก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ก็คือยาน่ะก็คือกินทุกคนในบ้านนั่นแหละจ้ะ กินทุกคนในบ้าน เพราะว่า <coughs> ปกติน่ะก็บ่มีค่อยมียาอยู่แล้ว แล้วบัดนี้พอติดกะ ตื่นเช้ามาแม่แอนก็บอกว่าให้มาเบิ่ง แบบว่าแม่เดือนส่งมา ส่งยามาให้กิน ให้แบบรักษาเจ้าของ ทุกอย่างนะคะ ยาไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ยาพารา ยาแก้ไข้ หรือว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรเป็นเม็ดนะคะ ก็คือกินทุกอย่าง หนูอะกินประมาณ กินต่อครั้งประมาณ 3 4 5 เม็ด อิหยังประมาณนี้นะคะ ก็แบบขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ยังเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคนที่บ้านแสงทองฟินแลนด์ไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน